ลุ้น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 หน่อยครับพี่น้อง หัวแดงๆจับสายก็ได้เสื้อสีส้มจะรอตุ้มขึ้นมาพี่น้อง ทำท่าทำทางทำท่าทำทาง ทำท่าทำทาง โอ้โหเป็นไรนิ้วเป็นไร อืมโอ้หมดลงไปอีกแล้วครับพี่น้อง ตามสักหน่อยหนึ่ง ปื๊ดผมก็กลับมา นั่งยองแยง เหมือนคนจับใส่ก็ได้ <laughs> โอ้ยโผล่มาอีกแล้วพี่น้องครับผมโอ้วุดไปอีกแล้ว แหม ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยโอ้ เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน ไหนล่ะตัวไหนขึ้นมาก่อน ตัวไหนขึ้นมาก่อน <laughs>
ต่อไม่
ต่อไม้ขึ้นมาก่อนเตะ ตามมาด้วยต่อป่าเตะ ตามเด้อเราโฟกัสกันอยู่นะครับเสื้อส้มเสียนบ้านทรายครับเสียนครับอยู่บ้านไหนครับ หนองบัวระเวครับผมชัยภูมิ อืมลุ้นกันหน่อยครับผม ท่านกำลังเก็บขยะออกครับผม โอ้ <laughs> ปลาขอนปลาขอนเอาปลาขอนขึ้นมาโชว์ก่อนเออนั่นแหละ ลงไปอีกแล้วครับพี่น้องหลังจากที่เอาปลาขอนมาโชว์โชว์แต่ปลาขอนครับคนไม่อยู่คนไปไหนคนไปไหน <laughs> คนอยู่นั่นเองโอ้โผล่มาแล้วครับผม นั่นเลย <laughs> ท่านต้องมีดีนะ <laughs> ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยท่านมีอะไรมาโชว์ให้เราดูมั่ง อืม เฮ้ยผมไม่ดูสองช็อตพี่น้องนู่นเลยนั่นแหละครับน่ะเสื้อสีน้ำเงินนะ หมวกหมวกอะไรเออโอ้โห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 อะไรอะไร อะไรครับอะไรช็อตนี้อะไรจะมีการซ้อนเหรอ ซ้อนหรือเปล่าซ้อนหรือเปล่า เอออย่าบอกว่าร้อยร้อยบวกไปขึ้นนั้นนะพี่น้อง ยังเหลืออีกหลายตัวนะบ่อเนี้ยขึ้นไปแล้วสองนะ ขึ้นไปแล้วสองก็บอกชาวบ้านยังเหลืออีกประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ก่อนหน้านี้ขึ้นไปแล้วนะครับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบโลครับผมเดี๋ยวตามคลิปกันเรื่อยๆนะครับ อืมซ้อนซ้อน <laughs> รัสเซียนี่ทำไมไปไหนล่ะ <laughs> เอานะเอานะ เออโฟกัสแพหนึ่งครับอีกแพหนึ่งก็ได้ครับพี่น้องครับผมนี่เลยนี่เลย เอาอีกเอาอีกนั่นแหละ อ่า ต้องมีพี่น้องเอ้ยลุ้นกัน เออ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 ห่างพี่น้องเอ้ยมือซ้ายชนชายห่างด้วยมือซ้ายชนชายมือขวาก็ได้โอ้โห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 คีบใหญ่อะใหญ่ไหมมือขวามือขวาชนชายห่างหางด้วยห่างด้วยมือมือขวามือขวาชนชายมือขวามือขวาได้หางยังหางอยู่ซ้าย เดี๋ยวขอแป๊บขอแป๊บมือซ้ายละมือซ้ายซ้ายขวาอยู่นะซ้ายขวาอยู่มือขวาเออโอ้โหโอ้โหโอ้หิวมาเลยพี่น้องครับผม หิวมาเรียบร้อยปลาอะไรล่ะ คือยังไม่เห็นเลยนะ เบิดเอาอีกเอาอีกเอาอีก ฮะหรือมันขึ้นแล้วเนี่ย ฮะ แหมันปิด ปลาปะนั่นนี่พี่น้องเลย เป็นยังไง <laughs> อื เป็นไงเป็นไง เป็นไงครับเป็นไง ไม่ค่อยชัดนะปลาขึ้นหรือยังนะ ขึ้นหรือยังครับขึ้นหรือยัง อืมฮึฮึ ยังม้วนม้วนสายกระไดสีเขียวของท่านอยู่ ปืดมือซ้ายมือซ้าย เดี๋ยวนะ แหกำลังพันกันครับพอซ้อนซ้อน ขอเวลาแป๊บแป๊บ เอาเอายกขึ้นมา ลากขึ้นมา โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับพี่น้อง ปลาขึ้นมาแล้วหรือยังไม่ขึ้นนะยังไม่ค่อยชัดนะฮะ ต้องขออภัยครับผมเดี๋ยวดูก่อนที่ดูดูลีลาท่านก่อนดิ มีปลาไหมน่ะ เดี๋ยวท่านกำลังหนักใจอยู่กูได้ปลาหรือเปล่าวะ ได้ไหมมือขวางท่านเนี่ย เออ <laughs> ได้พี่น้องครับผมเออ <laughs> โอ้ แหมันพันมันปิดปลาหลายเนาะแล้วก็กลับมาพึ่ง เซียนเสือส้วมต่อ <laughs> โอ้ลงไปอีกแล้วครับพี่น้องแม่คลิปนี้ไปได้สวยนะ ผมก็หน้ามึนนะโฟกัสสองแพรเลยพี่น้องครับผม <laughs> บอกสักหน่อยก็ได้นะครับพี่น้องบริเวณนี้นะฮะเป็นวัดหนองคูวนาราม บ้านหนองคูนะตำบล หนองบัวบาน อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผม อืดยางพี่น้องยางเออขึ้นมาแล้วกว่าจะขึ้นมาเนี่ยเนาะลูกเมียรออยู่เด้อจะลงไปนานหลาย <laughs> ขึ้นมาหายใจน้ำแน่ <laughs> อืมโอ้โฟกัสอันเดียวเลยน้ำลึกเนาะ โฟกัสท่านหน่อย <laughs> ปืดปืดปืด เออเออ เออว่าจะถามหน่อยน้ำลึกไหมพี่น้องดูอะไรกัน ปึ๊บปึ๊บไม่ขอขอโยกด้วยโยกด้วยหนึ่ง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 ขอดูแหงเหลืองอ่ะแหงเหลือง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 ประกอบฉากสักหน่อย <laughs> ไม่มีพี่น้อง <laughs> มาพระเอกของเราคือเสื้อสีส้มครับ ตัดตัดอะไร มีตึงอยู่นะพี่น้องนะ
ต่อ
เออต่ออยู่เนี่ยมัดอะไรเมื่อยเนี่ยนั่งนานเนี่ย <laughs> มาขึ้นมาเด้อเส้นหนองบัวระเว เรากำลังโฟกัสท่านอยู่นะครับ ท่านกำลังเป็นพระเอกในคลิปอยู่นะครับผม อย่าลงไปนานๆเด้อลูกเมียเป็นห่วง <laughs> เขาชื่ออะไร
หนุ่มครับ
อ่าเส้นหนุ่มแม่อย่าแก่เด้อบอกก่อนเด้อห้ามแก่เด้อเส้นหนุ่ม <laughs> แม่มุนนับนานๆเนี่ยหนุ่มแล้วเนาะ อืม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 เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานนะนู่นครับแพนู่นนะบึกครับพี่น้องบึกเอ๊ะไม่ไม่ ไม่บึกก็บิ๊กวายนะครับเห็นหางครับน่าจะประมาณสัก หกเจ็ดโลมานี้ครับพี่น้องนั่นแหละ มันขาวขาวขาวๆเนี่ยกำลังปราบปรามอยู่ นั่นแหละครับเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่
ดึงแห้งอีกแถววะ
มา
ที่สุกบ่
กลับมาดูเส้นหนุ่มกันดีกว่าเส้นหนุ่มทุนหัวจ๋า เราโฟกัสกันอยู่นะครับผมแม่คือมุดนอบ่อยเนาะ สายกระไดก็มีการเคลื่อนไหวพี่น้อง ฝั่งกำลังดึงอยู่ใจเย็นแป๊บๆนานเห็นแล้ว เออโอ้อะไรเนี่ย โว้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยี่สกพี่น้องเอ้ยตกใจ ตกใจ โอ้โอ้ยี่สกเออแหมสะบัดตัวสะบัดตัวแห้งๆ
จะถามผมบ่ได้ดอกผมเป็นเจ้าของปลา
แหมปลามันชอบกล้องเนาะ อืมเส้นหนุ่มครับมีโชว์กี่ตัว
สองสามตัวนี่แหละครับ
สองสามตัวครับพี่น้องถ้าสี่เนี่ยผมขอเด้อถ้าตัวที่สี่เด้อทายพิษเด้อ <laughs> สี่สามตัวนะครับเส้นหนุ่มประเมินประมาณสามตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมันหัวหัวลงไปแล้วหนุ่ม
ยี่สก
ฮะพี่โซกันหัวลงไป
อืม
เบิ้งตีนนั่น
ปืดปืดมา เกือบ
ตุ่มยัง
อืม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  โอ้ มันยังเถียงโอ้ โอ้ โอ้ หกบวกหกบวก โอ้ตัวนี้หกบวกครับพี่น้องหกบวก โอ้สองแล้วนะพี่น้องสองแล้วนะเหลือตัวเก่ามาโชว์เลย สองใช่ไหมโอ้โหโอ้บึกโอ้โอ้ <laughs> อาโอ้ โอ้ โอ้ สนมทุนหัวจ๋าเอาแบบเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเราจะโฟกัสท่านน่ะบึกเมื่อกี้มันคาแหแล้วเสร็จท่านอยู่แล้ว เสร็จมากล้องด้องแล้ว โอ้โหโอ้โอ้โอ้มากกว่าสามเด้อที่เหลือขอเด้อสนม สนมบอกว่าสามตัวเลยอ๋อชานี้พี่น้องเอ้ยคุ้มอีหลีไม่ก็หลาย
มันตึงอยู่ฝั่งขวา
<laughs> สุดยอดสุดยอด
โอ้ยปลาเขาหลุดด้วยนั่นน่ะเขาหักเงี้ยงไว้เนี่ย
อืมปลาปลาก็รุดเลยนะ
ปลาเขาหลุดมาเขาหักเงี้ยงไว้
โอ้สนุมหมานแท้วะปลาก็รุดเนี่ยเขาทำตำนี้ไว้หรือเปล่ามันจะมีช็อกสีดำเขียนไว้ตรงตาเนี่ย
เอาอีหลี น่ะ
<laughs> ดูดิมีมีช็อกสีดำอยู่ตรงตาไหม
ออกทางนี้ป่ะหนุ่ม
ปาดคักอีหลีเนาะ <laughs> เอาไหวไหมล่ะ แหน่สนุมเอ้ย <laughs> อือคักเนาะ โอ้ โอ้ดูกองเชียร์พี่น้องเลยปาดกองเชียร์คักอีหลีเนาะ <laughs> เอาเอาโอ้โห โอ้โหโอ้โหมากกว่าสามสนม มากกว่ามากกว่าตัวที่สี่ขอเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อู้ยี่สกสามพี่น้อง บึกประมาณสัก สิบบวกหนึ่งพี่น้องหัวเนี่ยมือซ้ายขอท่านจับแล้วก็มีโบราณโบราณหนึ่งตัวนินโบราณด้วยนั่นนินโบราณพี่น้องครับผมแม้จำชื่อได้นะป้านินโบราณตัวนี้สองบวกพี่น้อง เออประมาณหนึ่งจุดห้าครับขออภัยก็ไม่ถึงสองแน่นอน
ปลาแรด
ปลาแรดเหรอปลาแรดโชว์โชว์ปลาแรดปลาแรดเออโชว์ปลาแรดเออสนุมจะแรดแบบปลาไหม <laughs> โอ้สนุมจะแรดแบบปลาเนี่ย สนุมเว้ยโชว์ปลาบึกใหญ่อีกตัวรอบหนึ่งเด้อท่านชอบโชว์ <laughs> โอ้ปลาแรดปลาแรดคุณหัวจ๋าโชว์ปลาบึกใหญ่หน่อยสนุมเอ้า มาสนุมสนุมโฟกัสทางนี้ สนุมสนุมขอขอด้วยลำลำตัวเลยโชว์ลำตัวรอๆเลยอย่าดึงหลายอย่าดึงหลายอย่าดึงหลายคาน้ำคาน้ำรอรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งดึงนั่นแหละคาน้ำรอรอนั่นแหละโอ้อีกหน่อยนะคุณโนมคุณโนมสนุมครับอีกหนึ่งหนึ่งโอ้ขอบคุณครับ <laughs> ท่านชอบโชว์ ป้าพี่น้องเลยคักอีหลีเนาะมากกว่าสามตัวอีกอะที่หนุ่มประเมินสามตัวนะครับน้องไม่เสียแรงที่ท่านมุดดำนะเดี๋ยวเราดูประชากรนะและผ่านไปแล้วหนึ่งครับผมยี่สกสาม ยี่สกสามครับรอบบึกหนึ่งครับพี่น้องคุ้มค่าจริงๆครับ ฮ่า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 เอ้าไปแรด ไปแรดดิกโตหนึ่งพี่น้องครับผมนะไปแรดดิกโตหนึ่งไปแรดสองนะฮะสังเกตดูไปแรดจะมีเอ่อรู้สึกเป็นหนวดนะฮะหนวด อืมแล้วท่านก็ลากกระฉุกกระชากแพท่านมาครับผม อืม อะไรอีกเหลืออะไรอีกสนุ่มโชว์อะไร สนุ่มครับรบกวนกระชังที่ท่านมีอยู่ก่อนหน้านี้รบกวนประคองกระชังเลยนะครับบัตรละหนึ่งพันแปดร้อยของท่านเนี่ยเป็นยังไง <laughs> เอาฉานี่ขึ้นเลยเด้อสนุ่มทุนหัวจ๋าประคองประคองประคองปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊ดปึ๊ดเลย โอ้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 ท่านเอาถึงใจเลยพี่น้องครับผมต้องการให้ท่านผู้ชมดูหลากหลายมากมายท่านไม่ยอมท่านไม่ยอมโอ้มันทับมันทับมันทับมันโอ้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 บัตรพันแปดมาดูกันโอ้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  สุดยอดเลยครับผม ท่านครับรบกวนนั่งประทับร่างหน่อยครับมองกล้องอีกครั้งหนึ่งก็เราจะจากลาท่านผู้ชมนะครับเสียนนมน้องโบละเวหันมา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 หันกล้องมาขอบคุณครับเออ